มื้อนี้เป็นมื้อรับกล่องพี่น้อง กระทะน้อย ไอ้สีดาสั่งหยัง สั่งน้ำมันบักกอกพี่น้อง สั่งน้ำมันบักกอก อันนี้คือสิแม่นแถม สิแถมมาใส่น้ำมันพี่น้อง สั่งน้ำมันบักกอก แถมกระทะน้อย ชื่อบริษัทเพิ่น น้ำมันบักกอกก็แพงแพงพี่น้องเอ้ย สั่งมาหกขวด กินหมดปีหน้าพู้นล่ะ เพราะว่ามาไว้ใส่สลัดเนาะ น้ำมันบักกอกก็มาไว้เฮ็ดสลัด มาไว้ถ้าอันนี้ บ่ได้ผัดได้ทอด บ่แม่นน้ำมันผัด มาเปิดถุงนำกันพี่น้อง ไอ้สีดา ไอ้สีดาว่าซื้อของมาให้ เอา นี่แหละพี่น้อง ไอ้ที่สีดาสั่ง <coughs> สั่งเสื้อมาให้ สั่งชุดสวยมาให้พี่น้อง เป็นตาตัวใหญ่แท้ งามบ่พี่น้อง บ่เห็นบ่ ติดกับแพงกับสีแดงนะเนาะ สีดาสั่งซื้อของมาให้นะพี่น้อง มาอีกรอบสอง รอบสองหรือรอบสามล่ะพี่น้องเอ้ย สีดาแล้ว ช่วงนี้แล้วดูสั่งดูสั่ง ช่วงนี้ใกล้สิฮอดวันเกิดแล้ว เราก็เลย แล้วสั่งของมาให้ หมายความว่าเราอยากได้อีหยังนอ เนี่ยพี่น้อง หนึ่ง สอง สาม สาม สี่ ห้าชุดพี่น้องเอ้ย ห้าตัว คือกระแพงกับสีแดง ส้มสีแดงก่อนเนาะ สีแดงพี่น้อง สีแดง เป็นชุด พี่น้องเอ้ย เป็นตาใหญ่แท้ มีอ้วนคักเนาะนี่เนาะ เหมือนกันพี่น้อง กระแพงกับสีแดง อ๋อ สีหยังเนี่ย สีปูน คือมัดมาให้แนวนี้พี่น้อง เป็นชุดอีหยังนี่ เป็นชุดราตรี เป็นชุดกลางคืนจ้ะ สิไปดินเนอร์ทางใดเนาะ สิไปกินเลี้ยงไสเนาะปีใหม่นี่เนาะ ไอ้สีดาแล้วเตรียมชุดให้แนวนี้แสดงว่า แล้วสิพาออกงานไสล่ะพี่น้อง อันนี้ชุดคริสต์มาส แสดงว่าเรามีรายการ มีรายการสิไปไสพี่น้อง โอ้ย แฮงเขียวแฮงแหล่สิใส่สีเขียวอีก เป็นแนวนี้พี่น้อง ชุดจ้ะ สีดาสิพาออกงานหยังเนาะ คือซื้อชุดอันคริสต์มาสมาให้เนาะ สีดำเป็นตาใส่ง่ายพี่น้อง สีดำ ซื้อสีดำมาให้พร้อม